มาท่าน3-1 let's go อย่าไปกลัวเด็ มาท่าน ส่วนใครที่มีแล้วยังไม่เข้าเดี๋ยวรอตาหน้านะ มา ไอ้มันเปลี่ยนรูปใหม่ด้วย ของไอ้ฆ่าผีเนี่ยฆ่าได้จริงๆเหรอวะ คือต้องเก่งขนาดไหนถึงว่าไล่ฆ่าผี ผมถ้าออกได้ผมแม่งก็ออกแล้ววะ มา โรงบาลล้าง ไม่บอกไม่รู้นะว่าล้าง หรือว่ามีคนทำงานอยู่อยากจะเล่น I am the team อ๋อมันมี cursor รูปประตูเพิ่มขึ้นมาทำให้เห็นง่ายขึ้น เสียงอะไรวะ เฮ้ยอ๋อมันเปลี่ยน เดี๋ยวมันเปลี่ยนอันนี้ป่ะตอนแรกเป็นเมาส์ซ้ายเมาส์ขวานี่เป็นปุ่มแล้วเหรอ มันจะยากหรือง่ายขึ้นวะเนี่ย ตอนที่เราเล่นรอบที่แล้วมันเป็นเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาผมว่าเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาดีกว่านะชินกันนั้นแล้วอะแม่ง <laughs> พอมาเปลี่ยนเป็น Q and E แล้วก็จะงงเล็กน้อยนิดนึง ต้องทำตัวให้ชิน ทำพิธีเสร็จ3จะตีผีเข้าก็ใช่ไงท่านเอาแล้วเพื่อนกูตายอย่างไวเลยเฮ้ย Are you fucking kidding me ทำไมเพื่อนกูร่วงอย่างไวแล้วเนี่ยฮะยังไม่ทำอะไร ไปเดินที่ท่าไหนวะตายไวเกิน ผมเอาธูปไปปักก่อนแล้วกันนะโอเคครับ เคลเอ้ยเฮ้ยอะไร what the fuck no fuck you man no และทูโอ้ชิโอ้ยเคล help help me เฮ้ยอย่าเข้านี่นี่ ไอ้นี่เด้ไปแล้วอี ตี เอามันไม่ได้เหรอวะเอามันใช้เอาทำไมมันไม่โดนประตูอะ สเต็ปประตูไม่ใช่ไม่ได้เหรอ ได้ ไม่ได้เอาไม่ได้เหรอ เอาเฮ้ยทำไมไม่ได้อะสเต็ปประตูไม่ได้แล้วเหรอ ใจเย็นท่าน ยิก ยิก ไอ้ no no มันไม่ออกมาจากล็อกเกอร์แล้ว stun แล้วเหรอวะตอน beta ยังทำได้เลยนี่ทำไม่ได้เหรออย่าบอกทำไม่ได้แล้ว เฮล เฮล ฟ้า ไม่ได้แล้วเหรอ มันได้ไม่ใช่เหรอตอน beta ผมเข้าล็อกเกอร์แล้วออกมาจากล็อกเกอร์ผีจะติด stun มันไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โหมึงตามกูมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวดอตกใจนะ นะ ท่านเจ้าผมท่านปาใส่น้ำมึงหลบเฉยเอาแล้วเอาเนาะเอาเนาะ ตันผีไม่ได้แล้วแล้วกูจะเล่นยังไงอะ เฮล ไปทันบายเย้ จะเล่นยังไงวะโอโดโอโด โอโดโอโด โอโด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  โอโด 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 กูจุกไม่ไหวแล้วเฮล fuck you man มันไส้ไปละเยี่ย ultimate ผีโคตรจุก ท่านก็ตามผมไม่เลิกเลยแค่ ปล่อยกูบ้างก็ได้ เฮล no no อย่า ยังกูยังคงรอดอยู่ ท่านจะแค้นเลยผมขนาดนั้นกูไม่ทำอะไรให้กูอยากจะรู้มาก โคตรจุกเพื่อนกูยังทำอะไรไม่ได้เด็กกูจุกตั้งนานเพื่อนยังไม่ทำอะไรพัฒนาขึ้นเลยหรอวะ โอเค เพื่อนครับมึงทำอะไรสักอย่างกูวิ่งจุกตั้งนานงานไม่คืบหน้าเลยฮะ โอเคผมรอดแล้วรอดมาได้ยังไงได้เออ เฮ้ยไม่มีสตันผีนี่ผีโคตรง่ายขึ้นเยอะเลยเนี่ยตายห่าแล้ว รอบเบต้าที่สูสีได้เพราะมันมีหนึ่งใน step การจุกผีแบบว่าหลบเข้าล็อกเกอร์แล้ว stun ด้วยทำไม่ได้แล้วนี่ยุ่งเลยเนี่ยเพื่อนกูตายเนี่ยคนหนึ่งกูจะผ่านได้ยังไงวะแม่ง <laughs> เพื่อนเขาเริ่มไล่นั่นเหรอ ก็แปลว่าเขาเอาทูมาปักแล้วก็โอเคนะเขายังทำงานบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย อ้าวโอ้โหพางานมาหากูใช่ไหม โอ้ชิต จัดมา
ยะปปาทนา
ให้เพื่อนทำดีใกล้เสร็จนี่
สเพตวาปิศาจยวะภารวากาทายโยปิหังขัดขังตลปัตตังทิสวาสเพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังนโม
แอบเนียนแอบเนียน พิธียังไม่ถึงไหนเลยทำไม่เสร็จแม้แต่สักอันเดียว
ตาวุธังปลาวกสาตุ
บ้าไปแล้ว
ยมนัสสะนยะนาวุธังเอทิสวาสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปปาทนา
3 คนไม่น่าไหวจริงๆหรอมันต้อง 4 คน
วาปิศาจยวะ ขัดขังตลปัตตังทิสวาสเพยขาปลายันติสักสะวชิรา
3 คนนี่เสี่ยงตายเกินนะ เฮ้ยชัวโอ้ร่าอืดจ้าเอ๋หวัดดี ทำไมครับโอ้โหเต็มหัวเลยแม่ง ทำไมเอ้ยมาละบาย โอ้โหโคตรจุก อย่าท่านอย่าเล่นกับผมผมมีดาบนะเว้ย กล้า ฟาดได้ดาบเลยเค ดาบเลเซอร์ Star Wars เคยเห็นไหม <laughs> หวดไปละ2 ที <sighs> แต่ไม่รู้จะทำ ยังไงเลยว่ะแม่ง เปลี่ยนใหม่สวย หวัดดีท่านไอ้ว่าหวดแล้วเนาะวิ โอ้โหมันไส้มาเล่าบายวิ อย่าท่านเอ้ยยี่ อะไรหวดมันเอาแบบเดี๋ยวดอเฮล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 จะตายแล้วเฮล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 อ๋อเพื่อนกูตายแล้ว no no help me fuck you man โอ้ปิดประตูขังตัวเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย อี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 มาท่านอี ยุบ มายุบ เย้ดายุบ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  เฮ้ย เย้เย้เย้ น่าฟักแบบมันใส่ตีขอยสักทีมันใส่ เน่ โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมชีวิต No no fuck เอ้ยอ่ะปิดประตูขังตัวเอง fuck you เฮ้ยกูกดผิดนะ ยัก ไม่เป็นไร เน่ เฮ้ย ยาก อ่ะ Fuck you man. เฮ้ยวี Fuck you man. No. อ่า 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 น่า Oh no หมดแรงแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเฮลโอ้ย โอ้ย no ต้องพยายามมากแล้วท่านผู้หญิงเกิดเหรอโห ต้องมี perk ก่อนถึงจะตันตู้ได้มันเป็นระบบนั้นไปแล้วเหรอจริงเหรอ คือต้องไปซื้อ perk stun ตู้มาเหรอ ทีมรอบนี้ผมจะ master อัตตาเห็นแกได้เลยนะ ไอ้รอบเมื่อกี้คือโงโคคูหัวดำ รอบนี้ตุจะโคคูหัวขาวเลย master อัตตาเห็นแกได้แม่ง fuck this shit เมื่อเราอัตตาครึ่งหนึ่งแล้วมันไม่รอดเราต้อง master อัตตาเห็นแก่ได้ อัตตาเห็นแก่ได้แบบของจริง โหเคเปิดมากูเห็นคนวิ่งเลยใช่ไหม โอ้โหหวัดดี God damn it เนี่ยวิ่งเข้า พางานไม่เพื่อนอีกเลย <laughs> ขออภัยท่าน โอ้โหเห็นคราวใครมาเนี่ยปิดประตูดีครับ เขาไม่สนใจแล้วด้วยแล้วก็ปล่อยเขาไปทั้งนั้นอ้าวไหนบอกไม่สนใจ <laughs> ก็ไม่สนใจจริงนะแค่เปิดประตูมาทักเฉยๆแค่เปิดประตูมาจ้าเอ๋เฉยอะไรอย่างงี้ <laughs> พี่เป็น master อัตตาเห็นแกได้ มาไหลเดีย นี่ ยามเขาจุกอยู่ยามโชว์สเต็ปมาเนี่ย สวยงามท่าน ใจเอ๋มั่วฮิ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  เขาไม่สนใจผมเลยเว้ยเขาสนใจแต่ยาม จะปล่อยเขาล่ายามไปทั้งนั้น เมื่อกี้ขอสักหนึ่งทีกับผีผมเนี่ย <laughs> เพื่อนเจ็บไปแล้ว ยามเขาน่าจะพลิ้วจริงดูจากสเต็ปเมื่อกี้ เรียบร้อย ยารู้อะไรไหมเอามาเติมเลยผมเนี่ยบอกแล้วอัตตา master อัตตาเห็นแกได้เลือด ลดแค่นี้ก็จะเติมเว้ย เพราะเราคือ master อัตตาเห็นแกได้ เพื่อนเลือดน้อยเราไม่แคร์เราต้อง master อัตตาเห็นแกได้ โอ้โอ ยีดได้ ยึบ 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 <laughs> เนียนป่ะ ง่าเนียนอยู่ใช้ได้
ปลายันติสักกะสังวชราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอลวกสาทุสาวุธังเยวสะนยนาวุธังเขเทสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธายะมะพาธนาภากาสจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสักกะสังวชราวุธังเวส
ทำดีท่านทำดี ไงฮะโอ้ยผีมันโหมันเล่นที่ผมหวดแม่งมันไส้ นุ้ย บอกเลยไอ้ขึ้น โนกด E ไม่เข้ากูตายกูตายกูตาย ยาย สวยงามท่าน เยี่ยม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  วิบ โอ้โห เป็นสเต็ปดีเพื่อนใช้ได้ใช้ได้ โฮ้ รอบนี้มีแววอย่าทักดิทักเดี๋ยวก็แพ้หรอกไง <laughs> อย่าไปทัก รอบเมื่อกี้ก็แบบนี้แหละ เฮ้ยสวยเพื่อนแม่งรู้งานจริง เอาสิโดบเลย กูขึ้นเลยนะ เยี่ยม โอ้โหยิบหายเอ้ยยังไม่ทำหาอะไรเลย เฮ้ยอะไรโอ้แม่วัดกรรมเอ้ย เนียนนะ โอ้ ก็แดมิดไม่ไปสักทีวะ ยังแย่อยู่อีกอะเนี่ย ไปไกลไปไกล
ทยมภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิหะคัคคันทรปตังทิสวาสเพยกาปลายิติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสักขทาวุธัง
Let's go จิ้มมันไส้ จุกดีจุกดีไปแล้ว <laughs>
ยมภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิหะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยกาปลายิติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสักขทาวุธังอารวะกสะนุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสเพยกาปลายิตินโมพุทธายะมภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิหะคัดคังทรปตังทิสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสเพยกาปลายิตินโมพุทธายะมภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทาย
เสร็จไปแล้วหนึ่งงาน วอตตกใจ ผัวเมียกำลังไล่สวดกันอยู่ อย่าร้องดังเดี๋ยวเขาได้ยิน Go เมื่อ วู้ฮู้ โอ้โหแล้วเพื่อนกูก็ตายต่อหน้าต่อตากูเลย ตายจริงด้วยนะตายแบบไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นด้วยเวรกรรม โอ้ฉีดเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา เราเข้าใกล้แล้วหรือยังวะ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ Fuck you man จะเอาไงจะเอาอ่ะเราอยากจะเอาอย่างเดียวแหละ เฮ้ยโอ้โนมองไม่เห็นโอ้โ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 น ใจเย็นมันใส่ยา โอ้ยวัดซบเอ้ย เมื่อกี้มาอุตส่าห์รอมาทางนี้มาอีกทางหนึ่งสะดุ้งเลยครับ โอ้ อ๋อไม่ใช่ โอ้บอย ตอนนี้เมียตายอยู่คนเดียวผมนะเป็นอะไรที่ดีแล้ว เป็นอะไรที่ดีแล้ว
โยปิยะขัดขัง
What the fuck ทำไมมึงต้องมากู คนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ยี่ โอ้ยหมดแรงแล้วเข้าก่อนไม่ไหวแล้วตายแน่ๆแล้วหวัดดีเงาไว้หมูหวดแม่เนาะ พยายามแทบตาย ยามเขานี่สายวางของจริง เดี๋ยวเพิ่งรีบก็ได้ท่านช่วยผมก่อน ชนะได้จริงเลย กูเสียวแล้วเนี่ย มันจะชนะได้เหรอ ยาไปไหนขอยาหน่อยเหอะตอนนี้ โอ้โหทำไมต้องเป็นครู ทำไมต้องกรู ไม่เข้าใจ บัดซบเอ้ย Give me ยา please อ้าวโอ้ได้เหรอได้เฉยว่ะ เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยเพื่อนเราทำได้เหรอได้ไง โอเคท่าน โอ้บอย ทำไงวะ เอาไงดีวะท่าน ผมหนีนะผมไม่รออะ เพื่อนแม่งได้เฉย ฮะ ฮะฮะ Let's go fuck you man ยี่กูไปแล้ว ผมไปแล้วท่านผมเพ่นแล้วไม่อยู่แล้วติมวินเย้ติมวินสักที ติมวิน ส่วนคนอื่นไม่รู้จะวินไหมสู้ๆแล้วกันนะ ติมหนีไปแล้ว ติมหนีก่อนแล้ว ยามกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยกระโดดลงยามยังมีเลือดพออยู่เนาะ อ๋อยามหนีว่ะโอ้ยยามไม่ใจเลย <laughs> โอเค รอดสองคนนี่คิดคือไงหนีสำเร็จ จีจียามแม่งโปรเกิน <laughs> ไล่ต่อยผีเมื่อกี้ผีใกล้ตายยังผมไม่กล้าลองฆ่าผีว่ะผมหนีได้หนีบอกแล้ว master ตายแกได้เว้ยหนีได้ก่อนกูหนีเลยอย่างไว <laughs> ติม master อัตตาเห็นแกได้เว้ย